สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงเขามีคนอื่นอีกไหมนะคะ นอกจากคุณนะ ของชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้จะเป็นยังไงนะ เขามีคนเข้ามาดิวเข้ามาแอบเตาะแอบชอบหรือเปล่านะคะ ในเดือนนี้นะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เจ็ดเหรียญ มีเรื่องให้ไม่สบายใจหรือเปล่า เพราะเหมือนกับว่ากำลังคิดทบทวนตรึกตรองแบบความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ค่ะ สามไม้ The Moon ก่อนหน้านี้คู่ของคุณอาจจะมีปัญหามีประเด็นกัน อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วเหมือนอยู่ในช่วงที่ห่างๆกันหรือว่าโกรธงอนให้กันก็เป็นไปได้นะ เพราะเนี่ยมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น มีพลังงานของการอยากกลับไปคุย อยากกลับไปเคลียร์ใจ อยากกลับไป return คืนดีค่ะในตรงนี้นะ The Sun The Empress ยังไงก็คุยกันได้เคลียร์กันได้ค่ะ ถือว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะแค่โกรธแค่งอนนะ ยังคุยกันได้ยังเคลียร์ใจกันได้ แล้วก็ยังไงแล้วเขายังเป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทยตรงใจของชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานของ Eight of Pentacles นะ เหมือนกับคุณกับคนรักอาจจะ มีเกณฑ์ที่จะซื้อซื้อแบบอาจจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถร่วมกัน หรือว่าเก็บเงินเก็บทองร่วมกันแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ในตรงนี้นะ พลังงานของเจ็ดไม้ค่ะ Queen of Cups เก้าถ้วย และ The Tower ก็มองว่ามันดันมีปัญหาดันมีประเด็นขึ้นมาเกิดขึ้นมาระหว่างคู่ของคุณ เพราะว่าพลังงานของเจ็ดไม้ค่ะ ความวุ่นวาย การทะเลาะ การขัดแย้ง เรื่องที่ไม่ลงตัว เรื่องที่แบบขัดอกขัดใจกันนะคะ ที่จะเกิดกันได้ในตรงเนี้ย เหมือนกับอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายวอแวในคู่ของคุณน่ะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย รู้สึกถึงความไม่มั่นคง รู้สึกถึงความไม่ชัดเจนนะ ในตรงนี้ไม่สบายใจกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ แต่ถามว่าคุณกับเขาคุยกันได้ไหม คุยกันได้ แล้วก็ยังกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันได้ยังไง แล้วยังเคลียร์ใจกันได้ คืนดี return กันได้ปกติค่ะ เพียงแต่ว่าคนอื่นๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์ณตอนนี้เหมือนเข้ามาเป็นบททดสอบใจทดสอบรักระหว่างคู่ของคุณนะ อืม ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะเอ่อมั่นคงแค่ไหน คุณจะหนักแน่นแค่ไหนอะค่ะในตรงเนี้ย ด้วยพลังงานแล้วอะตัวคุณเองยังไงแล้วอะ คุณรักคุณรอเขานี่แหละ แล้วพลังงานของเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ อาจจะดูหลงตัวเองนิดนึงเนาะ มั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองด้วยอะค่ะในตรงนี้ มาปิดท้ายด้วย The Tower เนาะ เนี่ยค่ะ ให้ระวังปัญหา ระวังประเด็นที่จะเกิดขึ้นนะ ระหว่างคุณกับเขา เป็นเรื่องทะเลาะกัน เป็นเรื่องที่เกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่ายๆค่ะ เหมือนกับว่า ระวังปัญหาเล็กๆจะบานปลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ในช่วงนี้ยังไงแล้วคุยกันก็ต้องใช้เหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์เนาะ ถึงจะอาจจะรู้ว่าเขาอาจจะผิดอย่างเงี้ย แต่ก็ขอให้ใช้เหตุผลในการคุยกันนะคะ ถ้ายังแบบ ยังรักกันยังต้องการที่จะ เอ่อยังต้องการซึ่งให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์อยู่อะค่ะในตรงนี้เนาะต้องค่อยๆคุยกันนะคะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขานะคะพลังงานของเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย King of Cup นะคะ Queen of Queen of Cup ค่ะ สามถ้วย พลังงานของสี่ดาบค่ะ The Hermit เหมือนเขาเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆหรือว่าอาจจะไม่ค่อยเอ่อแสดงออกเรื่องความรักอะไม่โรแมนติกไม่อ่อนหวานไม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์อะค่ะเป็นคนจริงจังกับชีวิตนะเป็นคนที่อาจจะมองข้ามเรื่องเอ่อความโรแมนติกไปอะคนคนนี้นะคะ อืม ในตอนนี้เขาก็มีเรื่องให้เครียดมีเรื่องที่คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะอาจจะเป็นทั้งเรื่องงานอาจจะเป็นทั้งเรื่องที่มีปัญหากันกับคุณนะคะในช่วงเนี้ย ค่อนข้างที่จะเครียดอยู่แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะก็ทำตัวปกติอืมนิ่งๆ เรื่อยๆเป็นปกติแบบฉบับของเขานะ Page of Pentacles ค่ะ สองถ้วย อ่าเจ็ดเหรียญพลังงานเดียวกับคุณเลยเนาะ The Lover เหมือนในตอนนี้ค่ะก็บอกเลยเนาะโดยที่ยังไม่ถึงหัวข้อนั้นนะในตรงนี้ค่ะมีคนเข้ามาแอบปิ๊ง แอบปิ๊งแอบอยากคุยอยากคบกับเขาอ่ะอืมเป็นคนที่เด็กกว่านะ King of Pentacles แต่ณตอนนี้นาทีเนี้ยค่ะเหมือนเขาก็เครียดอยู่กับปัญหากับประเด็นที่จะเกิดขึ้นในตรงนี้ เขาพยายามทบทวนตัวเองอยู่อะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์เพราะว่าพลังงานของเจ็ดเหรียญขึ้นมา The Lover ตามมาด้วย King of Pentacles ก็มองว่ายังไงแล้วอ่ะเขาก็ยังเลือกคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนอื่นไหมคะนอกจากคุณนะ เจ็ดเหรียญค่ะ สิบถ้วย สี่ดาบ เหมือนในตอนนี้เขามีเรื่องให้คิดอยู่นะ มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากมีเรื่องเครียดๆเรื่องกดดันนะคะ Eight of Swords อ่า เจ็ดไม้มีคนเข้ามาชอบเขา เจ็ดดาบ มีคนเข้ามาชอบเขามีคนเข้ามาแบบเหมือน follow เขาอะค่ะอาจจะตามส่องจากทางโซเชียลก็ได้นะเพราะด้วยพลังงานของทั้งเจ็ดไม้เจ็ดดาบเนาะมันเป็นพลังงานของอ๋อ คนใหม่ๆที่เข้ามาเจาะแจ๊ะที่เข้ามาขายขนมจีบเขาที่เข้ามาอยากคบอยากดีลกับเขาค่ะในตรงนี้บอกเลยว่าเขาอาจจะคุยกันแล้วเพราะพลังงานของ Eight of Swords ขึ้นมาอาจจะมีการ contact อาจจะมีการคุยกันนะในตรงนี้ค่ะเหมือนเขาก็พยายามที่จะ คิดทบทวนอยู่นะว่าจะเอายังไงกับ จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีคนเข้ามานะ Temperance สองดาบ เหมือนก็ยิ่งทำให้เขา ตัดสินใจไม่ได้ในที่นี้ อยากคุยกันต่อ อยากที่จะ สานความสัมพันธ์กันต่อกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะ แต่ก็ มันไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ในตรงนี้ เพราะยังไงแล้วอะค่ะ บอกเลยว่า พลังงานในตรงนี้เขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้เหมือนกัน หรือว่าจะให้แบบเปลี่ยนแปลงโดยปัจจุบันทันด่วนนะเขาก็ทำไม่ได้นะ ด้วยพลังงานของสองดาบเนี่ยค่ะ ตัดสินใจไม่ได้จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังคิดเยอะคิดมากคิดไม่ตกอยู่นะ แต่ก็บอกเลยว่า อืม เป็นไปได้สูงนะที่เขาจะคุยกันที่เขาจะดีลกันนะคะเนี่ยค่ะ ปิดท้ายด้วยสองถ้วยด้วย เขา ได้เจอได้พบคนที่ถูกใจอ่ะ ได้พบได้เจอคนที่เขาเหมือนกับ ถูกสเปคตรงไทยเขาอะค่ะ อืม พลังงานในตรงนี้นะก็บอกเลยว่าเขามีโอกาสนะ เขาจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาคุยกันอยู่ เขาเริ่มต้นคุยกันแล้วค่ะในตรงนี้ แล้วเขาอยากที่จะ คุยต่อ อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุยกันแล้วถูกคอถูกใจ ยังไงแล้วค่ะ ก็บอกเลยว่านะคะว่าเขามีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูสิคะว่ามีใครเข้ามาชอบเขาไหม เพื่อเป็นการ confirm นะ หกดาบค่ะ Page of Wands สี่เหรียญ The World เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ สามไม้ เป็นคนที่อาจจะผิดหวังอกหักเรื่องความรักมา แล้วเขามาพบมาเจอกัน เขามาคุยกันนะคะในตรงนี้ มีค่ะ มีคนเข้ามาแอบชอบเขา มีคนเข้ามาแอบปลื้มเขา หรือจะเป็นคนเก่าๆ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของเขาก็ได้นะ คนเก่าของเขา คนเคยคบเคยดิวอยู่อะค่ะ กลับเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในตรงนี้ค่ะ เพราะพลังงานมันเป็นแบบ การกลับมาของคนเก่าๆ การกลับมาเริ่มต้นใหม่ การกลับมาเคลียร์ใจกัน การกลับมาคุยกัน Queen of Cups King of Cups Eight of Cups และ Queen of Pentacles ค่ะ มีพลังงานของคนที่เข้ามาแอบชอบ มีพลังงานของคนที่ แอบเข้ามาคุยอะ แล้วก็เหมือนกับอยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ด้วยอะ อืม แล้วประเด็นอยู่ที่คนของคุณก็เลือกที่จะดิวเลือกที่จะคุยต่อค่ะ ในตรงนี้เนาะ มันจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันเกิดขึ้นได้นะ โอเคค่ะ พลังงานในตรงนี้นะ ก็บอกเลยว่ามีคนเข้ามาแอบชอบเขา มีคนเข้ามาแอบปิ๊งเขา เอ่อ และเป็นไปได้ด้วยว่าจะเป็นคนเก่าๆ จะเป็นอดีตคนคุยคนเดิมคนเก่าของเขาที่หวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะ ทำให้เขาตัดสินใจยาก ตัดสินใจลำบาก ไม่สามารถที่จะ เอ่อ เหมือนกับอยากคุยก็อยากคุยอ่ะ อ๋อ แต่ก็รู้สึกที่เหมือน มีคนคุยอยู่แล้วก็คือคุณมีชาวธาตุไฟอยู่แล้วอะก็เหมือนกับว่า พยายามคิดทบทวนอยู่ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะแต่คนที่เข้ามาน่ะมีแน่นอนนะคะในตรงนี้แล้วก็มีการเริ่มต้นคุยกันด้วยนะด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอพลังงานของไพ่ห้าใบค่ะ สามถ้วย The Emperor Eight of Wands อืม Eight of Pentacles และ Eight of Hearts นะคะถ้าพลังงานในตรงนี้ก็สื่อเลยนะคะว่าเขาก็ อยากที่จะคบกันแบบ third party อ่ะอืมเหมือนอยากคุยทั้งสองทางค่ะเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะหาคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาอ่ะนะตรงนี้นาทีนี้เนาะเหมือนกับอยากทำอะไรตามใจตัวเองอยากให้ เจอคนรักคนที่คุยด้วยเนี่ยอยากให้เป็นคนที่ถูกใจตัวเองที่สุดนะคะในตรงนี้เหมือนถ้ามองอีกมุมนึงก็เหมือนกับเห็นแก่ตัวมองอีกมุมอีกมุมนึงก็เหมือนกับเขาหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะค่ะพลังงานในตรงนี้ค่ะก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์จะเป็นแบบ third party นะเพราะเขาเลือกที่จะมีคุณและใครอีกคนหนึ่งไว้ในความสัมพันธ์ถามว่าเขาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นคุยกับใครอีกคนหนึ่งไหมเริ่มต้นค่ะกับคุณเขาก็อยากที่จะมีไว้ในความสัมพันธ์นะอืมอยากที่จะดูแล take care ไปแบบนี้แบบที่เป็นอยู่ณปัจจุบันและก็ยัง เหมือนกับคุยไปทั้งสองทางอะค่ะในตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ขึ้นอยู่กับเขาที่จะตัดสินใจนะ The Emperor ขึ้นมาพลังงานของเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนมีอีโก้เป็นคนที่ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อืมเหมือน เอาแต่ใจตัวเองอะค่ะแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักด้วยนะคนคนนี้แต่ว่าเขาเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกอบอุ่นใจอะอ่าเขาเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคุณได้ค่ะแต่ในในสถานการณ์ณตอนนี้ก็บอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนกับพลังงานมันจะเกิดนะคะเกิดความวุ่นวายเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาค่ะเดี๋ยวยังไงเราขอเปิดไพ่นะคะว่าค่ะว่าระหว่างคุณกับเขาจะได้คบกันต่อหรือจะต้อง move on จากกันคะ The Tower มิกะขอพลังงานของไพ่ห้าใบนะ Queen of Swords ค่ะ ห้าดาบ พลังงานของความวุ่นวายพลังงานของความซีเรียส ความทะเลาะกันหรือว่าความขัดแย้งกันขึ้นมาค่ะ เก้าถ้วยนะคะแล้วก็พลังงานของหกไม้ อืมก็บอกเลยค่ะว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่อนข้างที่จะซีเรียสอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของการทะเลาะกันการขัดใจกันการไม่ลงรอยกันนะคะจากเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่การทะเลาะกันระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นเรื่องใหญ่แบบได้บ่อยๆอ่ะอืม เหมือนกับว่าตัดสินใจแล้วอ่ะคุณก็ตัดสินใจว่าให้เขาอ่ะเด็ดขาดไปเลยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะคุณอยากให้เขาเลือกที่จะคบคุณเพียงคนเดียวนะไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นอ่ะ แต่ก็บอกเลยว่ามันก็จะเป็นสักพักหนึ่งอะค่ะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นเรื่องของบางทีบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งระหว่างคุณกับเขาบางทีบางครั้งมันเป็นบ่วงโซ่ของกรรมอะค่ะที่ทำร่วมกันมาทำให้ต้องมาพบมาเจอกันในชาตินี้นะ พลังงานในตรงนี้ค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ จะเกิดปัญหาทะเลาะกันสลับกันไปกันมาแบบทะเลาะแล้วก็คืนดี return อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้ move on นะ พลังงานยังไม่ได้ขึ้นมาเป็น move on เลย พลังงานเป็นเรื่องของการทะเลาะกันแล้วกลับมาคืนดีกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์มันจะเอ่อ เริ่ม เริ่มมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยขึ้น แต่ก็มีเรื่องที่จะกลับมา return คืนดี กลับมาเคลียร์ใจกันได้อีก อ่า อารมณ์จะประมาณนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขา โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่า เขาจะกลับมาจริงจังกับคุณไหมคะ เจ็ดดาบนะคะ หกถ้วย อืม ยังไงแล้วเขาก็ยังอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ สองถ้วยค่ะ Queen of Wands The Hierophant อ่า ยังไงแล้วยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังไงแล้วมันเหมือนกับว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไป เหมือนวันเวลาเปลี่ยนไป ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันค่อยๆปรับ ค่อยๆจูน ค่อยๆคุยกันไปอะค่ะ Mika หวังว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งในตรงนี้ เพราะพลังงานของหกถ้วยขึ้นมานะ ยังไงแล้วเขาขอโอกาสคุณนะ เหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอะค่ะ มันเขารู้แหละว่ามันเป็นความผิด แต่เหมือนกับว่าเขาต้องใช้เวลาในการเคลียร์ตัวเองเหมือนกันนะ ในตรงนี้ระหว่างคุณกับเขา เขาก็ยังอยากที่จะขอโอกาส แต่ก็มองเลยว่าคุณให้โอกาสเขาอยู่แล้วแหละ เพราะพลังงานของสองถ้วยขึ้นมา เหมือนปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ ถามว่าชาวธาตุไฟรู้สึกเครียดไหมเครียด ทุกข์ใจไหมทุกข์ใจค่ะ บางครั้งบางทีก็อยากตัดจบนะ แต่ก็ตัดไม่ได้ เพราะว่าคือใจอ่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะกลับเข้ามาง้อคุณ กลับเข้ามาขอ return คืนดี พลังงานในตรงนี้ แล้วคุณก็มีพลังงานของความมั่นคงในความรักด้วย คุณก็ไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ The Hierophant ขึ้นมาตอกย้ำนะว่า ยังไงแล้วคุณก็ตัดใจเขาไม่ขาด เพราะว่า มันเป็นพลังงานของคู่บุญคู่กรรมอะค่ะ คู่กรรมในอดีตที่กลับมาเจอกัน เจอกันเพื่อชดใช้กรรมกันนะคะ ระหว่างคู่คุณกับเขานะ มันเป็นอะไรที่ตัดกันไม่ขาดอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ Eight of Cups ค่ะ เจ็ดไม้ สี่ถ้วยค่ะ สิบไม้ค่ะ Death The Tower นะคะ Eight of Wands อ่า อัศวินไม้ค่ะ ห้าเหรียญ และจบด้วย อ่า The Hierophant อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ พลังงานในตรงนี้ระหว่างคุณกับเขานะ ยังไงแล้วยังกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันใหม่ เคลียร์ใจกันใหม่ หรือกลับมานับหนึ่งกันใหม่อะค่ะ ในตรงนี้พลังงานระหว่างคุณกับเขานะ ก็ยังคงพบเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่อะค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นอะค่ะ ในสิ่งที่คุณกับเขาได้พบได้เจอ หรือว่าเขามีคนคุยคนใหม่ หรือว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นๆนะคะ ในพลังงานในตรงนี้มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น แล้วมันยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ ในคู่ของคุณนะคะ ยังคงต้องพบต้องเจอปัญหาของคู่แข่งของคนอื่นๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหามีประเด็นกันมีเรื่องโกรธกันมีเรื่องให้นอยมีเรื่องให้ทะเลาะกันได้อยู่บ่อยครั้ง ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าคุณงอนเขาได้บ่อยมาก คุณรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่อืมถ้าเขายังไม่เคลียร์ตัวเองถ้าเขายังเป็นอย่างนี้อยู่หมายว่าคุณก็รู้สึกไม่โอเคอะค่ะในสิ่งที่เป็นอยู่นะในตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันกลายมาตกอยู่ที่คุณนะคะชาวธาตุไฟรู้สึกว่าต้องอดทนกับปัญหาที่เกิดขึ้นต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้อะเหมือนคุณก็รู้แหละว่า ปัญหาเหล่านี้มันแก้ง่ายๆก็คือการ move on การที่เลือกที่จะจบความสัมพันธ์แต่คุณไม่เลือกจบเพราะว่าอะไรแล้วยังไงแล้วคุณยังรักเขาอยู่อะค่ะคุณยังให้โอกาสเขาคุณยังหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเคลียร์ตัวเองได้วันหนึ่งความดีความรักของคุณจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะในตรงนี้คุณพร้อมที่จะเหมือนกับ อดทนให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปอ่ะเหมือนคุณก็สู้เต็มที่เหมือนกันนะคะกับความรักครั้งนี้เพราะว่าพลังงานของสิบไม้เนาะ เหมือนอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นที่เข้ามามันถาโถมเข้ามาค่ะจนคุณรู้สึกจะสู้ไม่ไหวท้อเหนื่อยกดดันนะแต่ก็ไม่สามารถจะปล่อยมือเขาได้อะเพราะด้วยความรักล้วนๆค่ะ ตรงนี้ค่ะพลังงานของเดทขึ้นมา The Tower ขึ้นมา มองว่าสถานการณ์นี้ค่ะมันจะเป็นอยู่พักหนึ่งแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะพอเดทขึ้นมาเหมือนกับว่าจบจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นจบกับปัญหาที่มันแบบอึมครึมไม่ชัดเจนไม่มีความสุขอะค่ะเพื่อจะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่คุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเพราะพลังงานของ ทั้ง The Tower ขึ้นมากับ Eight of Pentacles บางครั้งบางทีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแบบสบายใจขึ้น รู้สึกดีขึ้นไม่เครียดเหมือนที่ผ่านมาค่ะ พลังงานในตรงนี้มันก็จะเกิด มีเรื่องของเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเกิดขึ้นอาจจะเกิดความน้อยน้อยใจอะค่ะที่จะมีประเด็นตามเข้ามาอีกนะแต่ถ้าถามว่าปัญหาแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ ที่จะจบปัญหากับบุคคลที่สามได้ไหมมีโอกาสที่จะจบนะคะมีโอกาสที่เขาจะจบแล้วเขาจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งอะอืมเหมือนเคลียร์ตัวเองเหมือนแบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องอะค่ะ เพราะด้วยพลังงานของ The Hierophant แล้วอะค่ะคุณตัดเขาไม่ขาดมันเป็นพลังงานของคู่บุญคู่กรรมอย่างที่มิกาบอกแล้วนะว่าบางครั้งบางทีอะค่ะอุปสรรคความรักที่เกิดขึ้นมันขึ้นเอ่อก็เกิดขึ้นมาจากเอ่อผลบุญผลกรรมที่คุณทำร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะนะเจอกันในชาตินี้บางครั้งบางทีมันเป็นการชดใช้กรรมต่อกันนะคะคนบางคนเกิดมาเพื่อเป็นคู่รักกันจริงๆคนบางคนเกิดมาเป็นคู่รักกันแล้วก็เป็นคู่กรรมต่อกันนะคะในตรงนี้เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเหมือนฟ้าดินกำหนดมาแล้วเนาะอืมแต่ก็มองว่ายังมีโอกาสกลับมาได้เคลียร์ใจกันในตรงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ แต่ว่ากว่าจะเคลียร์ใจกันได้มิกะก็มองว่ามันต้องผ่านเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆมาพอสมควรนะนะ ยังไงมิกะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีไปได้โดยไวนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ